สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับมาส่งงานครับผมมาเบิ้งชุดนี้ครับผมพี่น้องนะครับ ชุดยอดนิยมนะครับ ก็เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับสามหมื่นมีเงินทอนครับพี่น้องนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นลำโพงแปดนิ้วนะครับ ประตูหน้านะครับ พร้อมแหลม SJ โสเจงเศร้านะครับผม นี่ก็คือชุดจัดหนักจัดเต็มสู้มือนี่นะครับผม ก็ประตูหลังเป็นลำโพงนะครับ หกจุดห้า ครับพี่น้องลำโพง หกจุดห้า นะครับ แล้วก็มาเบิ้งตู้หลังเบาะครับนะครับ ตู้หลังเบาะสิบสอง นิ้วนะครับ YSK นะครับ ทุกคนถามมาว่านะครับ ตู้หลังเบาะเป็นแบบใดวะนะครับ อันนี้คือตู้นะครับผม อันนี้คือตู้นะครับ งานติดตั้งนะครับ ตู้หลังเบาะเราจะติดตั้งยังไงให้เรียบหรูสวยนะครับ ติดตั้งแบบพรีเมียมและมีมาตรฐานนะครับ เข้าติดตั้งแบบผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งตู้หลังเบาะแล้วนะครับ ผมแบบแบบผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ เป็น ชุดตู้หลังเบาะนะครับ เรียบสวยหรูนะครับ เข้ารูปตรงรุ่นนะครับ ผม ตู้หลังเบาะนะครับบอกง่ายๆเลยนี่คือตู้นี่คือหลังเบาะนะครับกึบเข้าไปตู้อยู่หลังเบาะนะครับ ผมนี่นะครับ ตู้อยู่หลังเบาะนี่นะครับเบิ่งองศาของเบาะครับพี่น้องดูองศาของเบาะหลังไม่ตรงนะครับ โชว์ตู้ได้นะครับ โดยการนั่งนะครับ มาดูการนั่งนะครับ นี่นั่ง นะครับ องศาของเบาะครับพี่น้องไปนั่งไหนนะครับ นี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญในทางนะครับ ตู้หลังเบาะสิบสองนิ้วเท่านั้นครับพี่ผมพี่น้องนะครับ ต้องโสเก่งเศร้า นะครับ นี่ก็คืองานติดตั้งของเฮาแล้วนะครับ เสร็จแล้วติดตั้งแบบมีมาตรฐานติดตั้งแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับทำมามากกว่าพันคันแล้วนะครับ ผมสำหรับตู้หลังเบาะนะครับสิบสองนิ้วนะครับ คุณภาพของเสียงการันตีที่ผลงานส่งงานครับพี่น้องลูกค้าจากนครพนมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคำติชมคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานทีมงานโสเก่งซาวนะครับ ผู้ใดที่ติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นหนึ่งแนวทางแนวทางเลือกของทีมงานโสเก่งซาวไว้ในณที่นี้นะครับหนึ่งเดียวในใจหนึ่งเดียวในใจโสเก่งซาวจัดให้ครับพี่น้องเจ้าขอบคุณครับ
จากเมืองปงนี้ไปอยู่ที่เมืองเจแปน ทำงานอยู่ที่จำใจ พลีกายให้คนไม่ใช่แฟน ส่งเงินกลับมาไทยแลนด์พ่อแม่พี่น้องสุดแสนสบาย แล้วทางบ้านเขารู้หรือเปล่า แม่สาวน้อยผ่านร้อยพันผู้ชาย ต้องโดนตบโดนตี อีกเป็นโรคร้าย จะอยู่หรือตายเหมือนกัน